นะจ๊ะ สวยมาก สวยงามพระรามเก้าค่ะ ใหญ่มากค่ะโรงแรมนี้ค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง ถนนคนเดินนะคะไนท์บาซาร์นะคะไนท์บาซาร์ in เชียงราย
Ja, daar, waar zijn we er, hè?
เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเดินกันค่ะ
Oh, zo zijn. Kom ik daar, tussendoor.
ไนท์บาซาร์เชียงราย
Daar, even wachten.
ไนท์บาซาร์เชียงราย ไนท์บาซาร์เชียงราย
Daar, daar, beter in de bocht, daar.
พี่น้องไนท์บาซาร์
Zo, daar. Zo wel. Ja.
สวยสวยค่ะสวยสวย สวยมากสวยมาก
Oh, die zijn duur, hier zijn ze duurder, daar.
ฮะ
Daar,
สวยตรงนี้อย่า
daar, eronder staan jij.
อย่า
Maak ik een filmpje van jou, oké?
ปะ อืม
Wacht even. Zo goed daar? Daar.
ซากุระ
Sakura. Daar Sakura. Ja, Dutch Sakura mooier. Oh. Oké.
เขาก็ได้อ่ะ
Nee, fake. Dat is not real. Krokodil is duur.
นี่ไงปะริม
Ja. Sang Aroy. Daar, je hebt ook Sjang.
ดูช้าง
Daar.
ฮะ เดี๋ยวซื้อไว้ให้อีสักฮะ
Oh, Isaac.
ใครว่าอย่า
Ja.
ช้าง
Daar, denk aan de muziek, hè. Copyright.
Tag team tag team tag team เห็นว่า tag team ไทยลาวเมียนมาเข้าใจค่ะ นะจะมากินน้ำเงี้ยวค่ะน้ำเงี้ยวค่ะ พากินพาเที่ยวค่ะน้ำเงี้ยวค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยไปน้ำตกแล้วก็ อ่าอะไรนะ สิงหาสิงสิงสิงหาปาร์คนะ นะคะ วันนี้เที่ยว มาค่ะรอนานเป็นชั่วโมงเลยค่ะ น้ำเงี้ยวอ่ะ ลูกค้าเขาเยอะจริงๆอ่ะ
Taco Bob.
ค่ะพี่น้อง จะบอกว่ามันสุดยอดค่ะ โอเคค่ะ สมกับที่รอคอยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยเวอร์ค่ะ โรตีอะไรนะ โรตีหนีผัว <laughs> โรตีหนีผัวขายดีมากเลยอ่ะ เออ ใครใครตั้งชื่อให้เนี่ยฮะ ตั้งเอง เออ ขายดีทุกวันไหม โอเค เอารวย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 แม่ค้าก็สวยเซ็กซี่เลยแหละ เออ เออเดี๋ยวไปโฆษณาให้ โรตีหนีผัวนะคะ ทุกท่านนะ เอ่อ ที่ไนท์บาซ่าเชียงรายค่ะ มาเลยค่ะ จุดขายประจำใช่ไหมหนูอ่าขายประจำค่ะ ใครมาเที่ยวเชียงรายนะคะ โรตีหนีผัวค่ะ แม่ค้าก็สวยเซ็กซี่แบบนี้แหละค่ะ โอเคนะคะ หอนาฬิกาค่ะพี่น้อง เชียงราย เชียงไม่เชียง เชียงค่ะ เชียงรายวันนี้เชียงรายค่ะ เชียงไม่เชียง เชียงรายค่ะ
Daar, we gaan de verkeerde kant op.
ฮะ
We lopen verkeerd hoor, hotel.
นี่ไง hotel
Waar dan?
ค่ะเดี๋ยววักวักวักเลี้ยวแลนด้วยแสงจันทรานภาสดใสเรียกความเราผิดด้วยดวงกลาใจกายนั้นเชียงรายเธอและฉันร่วมสัมพันธ์ในนิรันดร์น้ำเราเพียงเป็นเสียใจใจไทยตายใจ